วันวันนี้มันจะกัด
ใช่ครับ
อันนี้ตัวละพันปลาอะไรก็ไม่รู้น่ากลัว
มันคือปลากัดนะลูก
สลาแมนเดอร์
อืมนี่ปลาดูใกล้ๆสิ กลัวเหรอ ไม่ต้องกลัวลูกเข้าไปหามันดิ เข้าไปหามันสิ
กลัวตัวนี้มากเลยอ่ะ
ระวังนะลูกออกมาลูก
กลัวตัวนี้
ใช่ครับระวังครับโอ้ยกลัวกลัว
ไม่แมว
อ่านี่มาพาน่ารักมาดูสัตว์นะครับ
ไม่บ้า
อ่าไปไปดูสิรัก ไหนตัวอะไรนะลูก
ได้พ่อโทรมาล็อก
แรคคูนลูก
มันเขียนว่าล็อกเก็ตแลคคูนเหรอ
แรคคูน
อันนี้กระต่าย
กระต่าย
ใช่เหรอลูก อันนี้ตัวอะไรไก่ลูกไก่
ใช่เหรอ
ไก่ซิลกี้
มันมันจะ
ไปดูไก่ดิลูกไก่ไก่ไปดูที่ไปดูที่
อย่าอย่ามันจิกมันจิกเดี๋ยวโดนกัด
ไม่เป็นไร เป็นไก่ซิลกี้ นะมีตัวอะไรบ้างอ่ะ เอ้หนูฮิปโปแคระเหรอ คืออะไร หนูฮิปโปแคระ นี่หนูแกสบี้ ดูใกล้ๆสิ กลัวเหรอ ไม่ต้องกลัวลูกเข้าไปหามันดิ เข้าไปหามันสิ ทักทายหมูเลยสวัสดีครับหมู
เออเออเมื่อกี้ลาเลียงเลียง
เออเข้าไปดูพาพาเข้าไปดู ป้อนนมหมู
ตัวตัวลูก
ใช่ ใช่เหรอเข้าไปดูใกล้ๆดิลูก
ตัวตัวก็
ตัวอะไรครับ กระต่ายลูก
กระต่าย
เห็นไหมแพะลูก ชอบเหรอ ใส่ชุดโดเรมอนเนี่ยรักดูดิ ใช่ครับ เนี่ยรักเงี้ยชอบไหม ชอบมันไหมชอบอ่ะลูก โอ้ เดี๋ยวพามาบ่อยๆนะ นี่เต่ายักษ์ลูก ใช่
ตัวพ่อตัวตัวแม่
ใช่ครับ เต่ายักษ์ลูก เห็นไหม ตัวมันใหญ่นะ
ตัวมันใหญ่
ใช่ครับ ตัวโน่นตัวเต่าเล็กเนี่ย เต่าเล็ก เต่าซูคาต้านะ
ตัวใหญ่ตัวพ่อ
อันนั้นไก่ เต่า เต่าเหรอ เต่าตัวเล็ก ตัวเล็กกว่าน่ารักอีกเหรอเนี่ย ตัวเล็กมาก ไหนดูที่ เต่า เต่าเล็ก ชอบไหมอ่ะ
เออกระต่ายเขาไม่น่ากระต่าย
โอ้
มามาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้มาลูกมา
ดูดู
อ๋อหนูเหรอ นี่กระต่ายนี่หนู
อะไรเนี่ย
อันนี้ meerkat ลูก meerkat ลูก แรคคูน
และอันนี้
อันนั้นตัวอะไร Prairie dog อืม prairie dog ครับ อันนี้ตักปลาลูก มีอะไรบ้างนะ สีส้ม สีน้ำเงิน และสีอะไรอีกครับ สีเหลืองก็มีนะ
สีเหลืองก็มี
ใช่ ลองดูสิ มีสีเหลืองไหม มีกุ้งสีเหลือง สีส้ม สีน้ำเงิน ชอบไหมอ่ะ
มีสีเหลือง
รักชอบไหม
มีมีมีสีดำด้วย
ใช่ ใช่ครับ
สีสีดำมันจะคือ
อืม ดูไปดูปลาคาร์ฟดิ มีปลาคาร์ฟด้วยนั่นน่ะ ไปดูปลาคาร์ฟดิ นี่นี่นี่ลูก ปลาคาร์ฟเนี่ย ไปดูไปนั่งดูสิ รักนั่งดูสิ มีปลาคาร์ฟด้วยนะ
ปลากาแมว
ใช่ครับ
เอ้าตรงนู้น
ดูสิดูสิ
ปลา ปลาครับ
ปลาครับใช่ครับ อันนี้ปลาอะไรเนี่ย ปลาตัวเล็ก
ปลาปลาตัวเล็ก
ใช่ครับ เอาอันไหนเอาอันไหน เอาอันนี้เหรอ
น่ารักอยู่แล้ว
โอ้ ดูนี่บ้างดูนี่บ้าง
ปลาครับ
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 กุ้งลูกไม่ใช่ปูลูกกุ้ง ไปดูสิ ไม่ใช่ลูก fennec fox ลูก fennec fox ไปดูมีสกังค์นี่นะที่ว่ามันกลิ่นเหม็นๆนะลูก มีสกังค์เลยนะดูดิ ที่ว่ากลิ่นเหม็นๆน่ะ นี่สกังค์อันนี้ ลิงมาโมเสสลูก ลิงมาโมเสสอันนี้งูเหมือนที่รักไปดูเมื่อกี้ไง งูอุ้ย
แต่ตัวตัวพ่อมันดูแล้ว
ใช่ อันนี้ตัวลูกหรือเปล่า
ตัวตัวพ่อ
ตัวพ่อเหรอลูกแล้วลูกไปอยู่ไหน โอ้ดูกิ้งก่านี่มีตัวพ่อตัวลูกด้วยเนี่ยตัวแม่ด้วยใช่ไหม
ตัวแม่
ใช่ไปดูเข้าไปดูซิเข้าไปดูซิ
ไงตัว ตัวตัวตัวลูกตัวเล็ก
ใช่ครับ
เห็นเห็นไหม
ในในตัวในตัวพ่อมันครับ
ตัวตัวนี้
อ๋อตัวนี้ตัวพ่อมันเหรอ
ตัวแม่
อ๋อตัวแม่ตัวลูก
ตัวตัวนี้ตัว ตัว ตัวตัวอะไร
<laughs> ไหนอะตัวแม่
ตัวนี้
อืมมีครบเลย งู คืองูครับ
ตัวนี้
ดูนู่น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  โอ้ยอุ้มงู อุ้มงูด้วย เบาๆลูกเบาๆลูกน่ากลัวลูกตกใจ
เรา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 กลัวตัวนี้ เราเรากลัวตัวนี้มากเลยอ่ะ
ระวังนะลูกออกมาลูก
กลัวตัวนี้
ใช่ครับระวังครับโอ้ยกลัวกลัวกลัว
กดแชร์ กดไลค์กดแชร์